แกงไก่ใส่หน่อไม้ดองร้อนๆเลยจ้า สวัสดีค่ะ ครัวคุณตาพาทำพากินค่ะ วันนี้จะมาแกงไก่ใส่หน่อไม้กันนะคะ แกงป่าไก่ใส่หน่อไม้ค่ะ ก็มีหน่อไม้ที่น้องชายดองมาให้เหมือนเดิมค่ะ นี่ ไก่เป็นส่วนสะโพกนะคะ น่องสะโพกค่ะ เราเลาะเอาแต่เนื้อแล้วกระดูกแล้วก็สับ ใบมะกรูดเหมือนเดิมค่ะ เครื่องแกงที่เราปั่นไว้ ไปทำกันเลยค่ะ แล้วก็เปิดแก๊สนะคะ เปิดแก๊สใส่น้ำมันมะพร้าวประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันร้อนก็ใส่เครื่องแกงไปได้เลยนะคะ เครื่องแปะแกงนี่เราปั่นใส่น้ำเขาก็จะฟูๆหน่อยค่ะ แกงที่เสือเดี๋ยวเราล้างเอา เราก็ผัดเครื่องแกงให้หอมเหมือนเดิมนะคะ กระเด็นหน่อย พอเครื่องแกงเราสุกหอมแล้วเราก็จะใส่ไก่ไปผัดเลยค่ะ ใส่ไก่ไปเลยนะคะ อันนี้เป็นเนื้อ น่องสะโพกค่ะ สองสะโพก เราก็ปรุงรสตอนนี้ได้เลยนะคะ ใส่น้ำปลาไป หนึ่งทัพพีก่อนนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บไปประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสคีโตไปนะคะ เครื่องแกงนี่ตอนเราปั่นเราใส่กะปิลงไปหน่อยแล้วเราก็ใส่น้ำปลาไปหนึ่งทัพพีก่อนเผื่อเขาแบบ กะปิเขาเค็มอะค่ะ เดี๋ยวเราถ้าไม่เค็มเราค่อยมาปรุงรสชาติเอา แกงหน่อไม้นี่ก็เอาหน่อไม้ลงไปผัดกับไก่ได้เลยนะคะเขาจะได้เข้าเนื้อ หน่อไม้เราดองเองไม่มีสารเราล้างน้ำเดียวพอค่ะ เราก็เติมน้ำล้างเครื่องปั่นไปได้เลยค่ะ แล้วก็ปิดฝานะคะ ปิดฝารอให้เดือด แล้วเดี๋ยวมาชิมรสชาติกันนะคะตอนสุก นี่ก็เราปรุงรสใช้ได้แล้วเราก็ใส่ เดี๋ยวเราใส่ใบมะกรูดลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ เหมือนแกงพริกก็ค่ะเนี่ย น้ำข้นควักเลยเห็นไหมคะ น่าทานมาก ดู เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันนะคะ นี่ค่ะ แกงไก่ใส่หน่อไม้ของเรา สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยค่ะ ครัวคุณตาพาทำพากินค่ะ สวัสดีค่ะ แกงไก่ใส่หน่อไม้ดอง แกงไก่ใส่หน่อไม้ดองร้อนๆเลยจ้า